ซึ่งนอกเหนือจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังมีกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเปิดฉากขึ้นแล้วนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้และสถาบันเครือข่ายในจังหวัดเชียงใหม่สำหรับอินทนิลเกม สองพันยี่สิบหก ค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ประกอบไปด้วย หนึ่งร้อยเก้า สถาบันที่ตบเท้าเข้าสู่ดินแดนล้านนา สนามพร้อม กายพร้อม ใจพร้อมแข่งขัน ระหว่าง เก้า ถึง สิบเก้า มกราคมนี้ สำหรับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นเคยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ การจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบสาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ในชื่อว่าแม่โจ้เกมส์ และครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองหลังผ่านไป สาม ทศวรรษ ซึ่งปัจจุบันมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นก็ยังคงอัตลักษณ์ทางด้านการเกษตรที่มีความเป็นสหวิทยาการมากยิ่งขึ้น มีคณะที่มีการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น สิบแปด คณะ สอง วิทยาลัย และคณะเปิดใหม่ทางด้านสัตวแพทย์และการพยาบาล โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของสุขภาวะที่ยั่งยืน ซึ่งแนวคิดในการจัดงานค่ะ Spirit Smart Sport Sustainability เล่นด้วย Spirit คิดอย่างสร้างสรรค์และปลุกฝันคนรุ่นใหม่ใส่ใจความยั่งยืน ทำให้อินทนิลเกม สองพันยี่สิบหก นี้ ได้ตั้งเป้าหมายให้เป็นการจัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติครั้งนี้แบบ Low Carbon Model กีฬาคน Gen Z ที่ใส่ใจความยั่งยืน ซึ่งเราจะเห็นว่าการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งหมุดหมายของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ ครับ รู้สึกว่าจะเคยไปทำข่าวล่าสุดก็นกเงือกเกมนะ
ค่ะ ปีไหนคะ
มอสงขลาปัตอ่าสงขลาวิทยาเขตสงขลา
ค่ะ
ก็โอ้จำไม่ได้แล้วฮะ รู้สึกว่าครั้งที่ สี่สิบเอ็ด หรือเปล่าจำไม่จำไม่ผิดนะ ตอนนั้นยังเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนาม
ค่ะ
แต่ว่าอูมันเป็นกีฬาที่มหาลัยต่างๆ เนี่ยจริงจังนะ
ค่ะ
จริงจังนะ แข่งเพื่อความเป็นเลิศเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆอ่าก็น่าสนับสนุนนะกีฬาในระดับมหาลัยนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนักกีฬาต่าง เอ่อ นักกีฬาทีมชาตินะ เขาก็มาแข่งขันในระดับมหาวิทยาลัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
อย่างกีฬาเทควันโดนี่ล่าสุดมีไวรัลนะคะ เพราะว่ามีนักกีฬาเทควันโดเนี่ยเขาท้อใจมาก ปีที่แล้วเจออยู่บัลลังก์ทับทิมแดง
อ่ะ โอ้โห
ปีนี้มาเจออีกแล้วเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถูกสโลกจังเลยเจอกันอีกแล้วเนี่ย
ครับ ทีมชาติอะนะเออ
อ่านะคะ
อื มแต่ถ้าคุณล้มเขาได้นั่นก็คือแบบว่า โอ้โห คุณก็เกิดเลยนะ
อันนี้จริงค่ะ
อ่า คุณก็จะเกิดเลยนะครับ
อ่ายิ่งเจอยิ่งต้องเก่งนะคะ
อืม
คุณผู้ชมก็จะเห็นหลายชนิดกีฬาโดยเฉพาะน้องๆนักกีฬาต้องใช้คำว่า
ใช่
Gen Z ไหมพี่โกน้องๆนักกีฬา
ครับ
Gen Z เขาลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้กันเยอะมากนะคะ
อ่า ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับ ที่จะก้าวไปสู่ทีมชาติในอนาคต
ใช่ค่ะ
นอกจากกีฬาเยาวชนกีฬาแห่งชาติ ก็มีกีฬามหาลัยกีฬานักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
ที่ยังจัดกันต่อเนื่องนะครับ